ซอย 5 เป็นซอยที่เงียบกว่าซอยอื่นอย่างเห็นได้ชัด แม้จะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่บรรยากาศต่างกันมาก ซอยอื่นก็ยังพอมีเสียงหัวเราะ เสียงเด็กวิ่งเล่น หรือแม้แต่เสียงรถเข้าออก แต่ซอยนี้กลับมีเพียงความเงียบที่กดทับอยู่ตลอดเวลา บ้านหลายหลังก็ปิดเงียบเหมือนไม่มีใครอยู่ บางหลังก็เปิดหน้าต่างเอาไว้ แต่ก็ไม่เคยเห็นคนโผล่ออกมา นนท์เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับครอบครัวได้ไม่นานนัก เขาเองก็รู้สึกแปลกตั้งแต่แรกเข้ามา แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ตอนที่เขาเดินกลับจากร้านค้าแถวหน้าปากซอย เขาเผลอหันไปมองซอย 5 แล้วก็เห็นชายคนหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านหลังที่สาม บ้านหลังนั้นจากที่เคยสังเกตมักจะปิดเงียบมาตลอด ไม่เคยเห็นมีรถเข้าออกหรือว่ามีคนอาศัยอยู่ นนท์ก็ยืนดูอยู่พักหนึ่งก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเห็นในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติ แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เดินตามไป แต่เพียงความรู้สึกประหลาดมันก็เริ่มที่จะก่อตัวขึ้น ในคืนนั้นเขาออกมายืนอยู่ที่หน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งด้วยความสงสัย บ้านหลังที่สามก็ยังคงมืดสนิท แต่สิ่งที่ทำให้น่าขนลุกก็คือ มีเงาสองเงาปรากฏอยู่ที่ชั้นสอง มันยืนชิดอยู่ที่หน้าต่างเหมือนกำลังจ้องออกมา เงาทั้งสองไม่ได้เคลื่อนไหว ไม่ได้หายไปไหนเหมือนเงาธรรมดา แต่ก็คงอยู่ตรงนั้นเหมือนกับว่าตั้งใจจะให้ใครเห็น นนท์หลบตาแล้วก็รีบเดินเข้าบ้าน เขาพยายามบอกกับตัวเองว่าเขาอาจจะแค่ตาฝาด ในวันต่อมาเขาตั้งใจเดินผ่านซอยนั้นในตอนกลางวัน เพื่อที่จะพิสูจน์ความสงสัย บ้านหลังที่สามไม่ได้ทรุดโทรมมากนัก ถึงแม้ว่าจะดูว่างเปล่า แต่ก็ยังคงสภาพอยู่ได้ ไม่เหมือนบ้านร้างที่ปล่อยทิ้งเอาไว้นานหลายปี ที่หน้าบ้านนั้นเขาก็ยังเห็นบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นอย่างแรง นั่นก็คือจักรยานสีแดงเก่าๆ ที่มันจอดพิงอยู่ที่ริมรั้วสนิม ทั้งที่เมื่อวานเขาก็ไม่ได้เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้น ภาพจักรยานธรรมดากลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้นนท์รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เขาไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ แล้วใครเป็นคนเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ แต่ในใจลึกๆเขามีคำถามขึ้นมาว่า จักรยานคันนี้มันเกี่ยวข้องกับเงาที่เขาเห็นเมื่อคืนหรือเปล่า หลายวันต่อมาทุกครั้งที่เขาเดินผ่านที่ซอยนี้ เขาจะรู้สึกเหมือนมีสายตาคอยมองอยู่จากที่บ้านหลังที่สาม ความเงียบในซอยไม่ใช่แค่ความสงบ แต่มันเต็มไปด้วยแรงกดดันที่บอกไม่ถูก เหมือนซอยนี้กำลังเก็บงำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง ตอนแรกนนท์ยังพยายามหาข้ออธิบายให้กับสิ่งที่เขาเห็น บางทีก็แอบคิดว่าอาจจะมีคนอยู่จริงๆ เพียงแต่ไม่ค่อยออกมาให้เห็นเท่านั้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าสงสัยขึ้นมาก เมื่อเขาเริ่มสังเกตว่า แม้จะมีจักรยานจอดอยู่ แต่กลับไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงประตูเปิดปิด ไม่มีเสียงชีวิตประจำวันใดๆทั้งสิ้น มีอยู่คืนหนึ่ง นนท์ก็เดินกลับเข้าไปในหมู่บ้านเหมือนเดิม เขาหันไปมองซอย 5อย่างไม่ตั้งใจ แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนชะงัก นั่นก็คือ เงาสามเงา ปรากฏตรงอยู่ที่หน้าปากซอย สามเงานั้นยืนเรียงกันเงียบๆเหมือนกับครอบครัว แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกมากกว่าเดิมนั่นก็คือ เงานั้นไม่ได้มีที่มาจากไฟหรือว่าจากสิ่งใดเลย มันเหมือนเกิดขึ้นเองท่ามกลางความมืด จากนั้นนนท์ก็เริ่มที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเดินผ่านซอย 5เขาไม่รู้แน่ชัดว่า ซอยนี้กำลังซ่อนอะไร แต่ความรู้สึกในใจบอกชัดเจนว่า ไม่ใช่สิ่งที่ควรที่จะเข้าไปใกล้ หลังจากคืนที่เห็นเงาสามเงายืนเรียงกันอยู่ตรงหน้าปากซอย นนท์พยายามที่จะไม่คิดถึงมัน แต่ยิ่งอยากลืมก็เหมือนยิ่งถูกบังคับให้เห็นซ้ำๆ ทุกครั้งที่เผลอไปมองทางนั้น เขาจะรู้สึกเหมือนเงาเหล่านั้นยังคงอยู่ เพียงแต่บางครั้งมันเลือนลาง บางครั้งก็ชัดเจนจนน่าขนลุก คืนในวันศุกร์หลังจากที่เลิกงาน นนท์ก็กลับบ้านดึกกว่าปกติ ถนนที่หน้าหมู่บ้านก็ว่างเปล่า ไม่มีเสียงรถยนต์ เขาขี่จักรยานของตัวเองเข้ามาอย่างรีบเร่ง แต่เมื่อเลี้ยวเข้ามาใกล้ซอย 5เขาก็ต้องเบรกกระทันหัน เพราะว่าจักรยานสีแดงคันนั้นค่อยๆเคลื่อนออกจากเงาความมืด มันเคลื่อนตัวช้าๆ เหมือนมีใครกำลังปั่น แต่สิ่งที่เขาเห็นคือเบาะว่างเปล่า ไม่มีคนอยู่บนรถจักรยาน จักรยานได้วิ่งออกมาจากกลางถนนแล้วก็หยุดนิ่ง เหมือนมันตั้งใจจะขวางทางเอาไว้ ก่อนที่นนท์จะตั้งสติได้ รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็วิ่งมาทางจากด้านหลัง เสียงเบรกดังลั่น คนขี่เกือบจะชนจักรยานคันนั้น แต่ในเสี้ยววินาทีเดียว จักรยานคันนั้นก็หายไป เหมือนมีมือมาดึงออก คนขี่จักรยานยนต์ก็หันไปสบถอย่างดัง แล้วก็ขับออกไปทันที ทิ้งให้นนท์ยืนเหงื่อซึมใจเต้นแรงอยู่เพียงลำพัง ในคืนนั้นเขากลับไปถึงบ้านด้วยความรู้สึกที่ไม่สบายใจ ภาพของจักรยานสีแดงที่ขยับเองได้ก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เขานอนไม่หลับ และทุกครั้งที่พลิกตัวไปทางหน้าต่าง เขาจะเห็นบ้านหลังที่สามมืดสนิทเหมือนเดิม แต่เขาก็มั่นใจว่ามีอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ชั้นบน หลายวันต่อมานนท์นั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านเล็กๆอยู่ใกล้ปากซอย มีวินมอไซค์คันหนึ่งนั่งพักอยู่ข้างๆระหว่างคุยกัน นนท์ก็แกล้งถามถึงเรื่องซอย 5แบบไม่จริงจังนัก แต่วินมอไซค์กลับนิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่จะพูดสั้นๆว่า ไม่มีใครกล้าเข้าซอยนั้นตอนดึกหรอก เพราะว่าเคยเห็นเด็กปั่นจักรยานเล่นทั้งที่เป็นเวลากลางคืน คำพูดนั้นเหมือนเป็นเสียงยืนยันที่นนท์เคยเจอ แล้วก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาบรรยากาศในบ้านของนนท์ก็เริ่มไม่ปกติ ของบางอย่างก็ร่วงตกลงมาเอง ทั้งที่ไม่มีลม บางทีก็มีเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ชั้นสองเวลาที่เขาอยู่บ้านเพียงลำพัง ความกดดันค่อยๆกัดกินเขาจนเขานอนไม่ค่อยหลับเป็นคืนๆในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องทำให้ทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท นนท์มองออกไปทางหน้าต่างเหมือนทุกครั้ง และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นชัดเจน ครอบครัวสามคนที่ยืนอยู่ห่างๆที่หน้าปากซอย พวกเขาไม่ขยับ ไม่เดิน แต่ยืนเรียงกันเหมือนกับว่ารอใครสักคน เสื้อผ้าของพวกเขาแต่ละคน ชุ่มไปด้วยน้ำฝน แต่ก็ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า ภาพนั้นมันฝังเข้าไปในหัวของเขา สิ่งที่เขาเผชิญไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาจะอธิบายได้ง่าย ๆ หลังจากเห็นครอบครัวยืนอยู่ตรงหน้าปากซอยสามคน นนท์ก็แทบที่จะไม่กล้าเดินผ่านซอย 5อีกเลย แต่ความสงสัยมันก็ยังคอยกวนใจอยู่ตลอด เขาเริ่มที่จะสังเกตคนในหมู่บ้านรอบๆมากขึ้น แล้วก็พบว่ามีหลายบ้านที่ว่างเปล่าเหมือนรอการขาย ทั้งๆที่ทำเลก็ไม่ได้แย่ ทุกอย่างดูกลับเงียบผิดปกติ มีอยู่วันหนึ่งที่นนท์ลองถามคนเก่าคนแก่ที่เจอตอนเดินออกกำลังกาย เขาเพียงแต่ยิ้มบางๆ แล้วก็พูดสั้นๆว่า ซอยนั้นไม่ควรที่จะไปยุ่งหรอก ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีรายละเอียด มีเพียงแต่แววตาที่ดูเหมือนจะรู้ว่าเรื่องนั้นไม่ควรที่จะขุดต่อ แต่เมื่อกลับมาถึงบ้าน นนท์ก็เริ่มที่จะกดดันพ่อแม่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพราะสิ่งที่เขาเจอนั้นมันเริ่มที่จะล้ำเส้นจากความบังเอิญ ไปสู่ถึงความน่ากลัว จนในที่สุด พ่อแม่เขาก็ยอมเล่าออกมา ทั้งที่ตั้งใจที่จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่ทีแรก ความจริงก็คือเมื่อ10กว่าปีก่อน บ้านหลังที่3ซอย 5เคยเป็นครอบครัวหนึ่งที่อยู่กัน3คน ทุกอย่างดูปกติในสายตาผู้คนภายนอก แต่แล้วคืนหนึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ไม่มีใครลืมได้ พ่อของบ้านนั้นเป็นคนที่ลงมือฆ่าภรรยาและก็ลูกตัวเอง ก่อนที่จะปลิดชีพตัวเองตามไป เรื่องเล่ากระจายไปทั่วหมู่บ้าน บางคนก็พูดว่ามันมาจากความแค้นเพราะว่าถูกนอกใจ บางคนก็บอกว่าเขามีอาการทางจิต แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดความโหดร้ายในคืนนั้น ก็ยังคงฝังความทรงจำของคนที่เคยอาศัยอยู่ หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนบ้านหลายครอบครัวก็เริ่มที่จะทยอยออก บางคนก็บอกว่าเจอเสียงเด็กเล่นตอนดึก ทั้งที่ก็ไม่มีใครอยู่ บางคนเห็นไฟชั้นสองเปิดเองกลางดึก แล้วก็ดับไปทันที ท้ายที่สุด ซอย 5จึงกลายเป็นซอยเงียบๆ ทั้งที่หมู่บ้านรอบๆก็ยังมีชีวิตชีวา เมื่อฟังจบ นนท์ก็เงียบไปนาน เขาเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเข้ากับสิ่งที่ตัวเขาเจอมา ทั้งเงาบนหน้าต่าง จักรยานสีแดงที่ขยับเองได้ แล้วก็มีเงาสามเงาที่อยู่ในความมืด ทุกเหตุการณ์มันเข้ากันอย่างพอดีเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของจิ๊กซอว์ แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกที่สุดนั่นก็คือ ภาพจักรยานสีแดง เพราะนั่นไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป มันคือสัญลักษณ์ที่ผูกพันกับครอบครัวนั้นโดยตรง ว่าครั้งหนึ่ง เด็กในบ้านเคยใช้จักรยานสีแดงเป็นของเล่นประจำ ตอนนี้นนท์ไม่ได้แค่สงสัยอีกแล้ว แต่เขารู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปในเรื่องราวด้วย แต่ยิ่งพยายามที่จะถอยเท่าไหร่ มันมีบางสิ่งบางอย่างพยายามเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผย ทุกอย่างในบ้านของนนท์ก็เปลี่ยนไป เสียงแปลกๆดังขึ้นบ่อยครั้งกว่าเดิม ประตูที่ปิดแน่นก็เปิดเองตอนกลางคืน ของบางอย่างตกแตกโดยที่ไม่มีสาเหตุ ทั้งที่บ้านก็ไม่มีลม ไม่มีแรงสั่นสะเทือนอะไรเลย ความกดดันหนักขึ้นจนพ่อแม่ของนนท์เริ่มพูดออกมาตรงๆว่า คงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ การตัดสินใจย้ายออกก็ถูกพูดขึ้นในที่สุด แม้จะยังไม่รู้แน่ชัดว่าจะไปอยู่ที่ไหน แต่ทุกคนก็เห็นตรงกันว่ามันดีกว่าที่จะมาอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ไม่เข้าใจ นนท์เองก็เห็นด้วย แม้ในใจลึกๆจะมีความสงสัยค้างคา แต่ความกลัวที่เผชิญทุกคืนก็ทำให้เขาไม่อาจเถียงได้ คืนสุดท้ายก่อนย้ายเป็นคืนที่เงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า นนท์เก็บของจนดึก และเมื่อเดินออกไปข้างหน้าบ้านเขาก็ต้องชะงัก จักรยานสีแดงคันนั้นจอดนิ่งอยู่ตรงหน้าบ้านตัวเขาเอง เหมือนกับว่าถูกวางเอาไว้อย่างตั้งใจให้เห็น นนท์หันไปทางซอย 5 ดวงตาของเขาไปเจอกับภาพที่คุ้นเคย ครอบครัว3คนยืนเรียงกันเหมือนทุกครั้ง ร่างกายซีดขาวจนน่าขนลุก ยืนเงียบเหมือนกับว่ากำลังเฝ้ามองการจากลา ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ความรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขากำลังรอบางสิ่ง เช้าในวันที่ย้ายออก ทุกอย่างกลับดูปกติ อากาศแจ่มใสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รถขนของวิ่งออกมาจากหมู่บ้านโดยที่ไม่มีอุปสรรค แต่ในใจของนนท์กลับไม่สงบ เขามองกระจกหลังและก็มั่นใจว่าที่อยู่ไกลๆตรงหน้าปากซอย มันคือจักรยานสีแดงที่ยังคงอยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเรื่องของซอย 5 ก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่มีใครในครอบครัวอยากที่จะพูดถึง แต่ความค้างคาใจก็ไม่เคยหายไปจากนนท์เขายังคงคิดเสมอว่า ครอบครัวที่ถูกฆ่าตายทั้งบ้านอาจไม่ได้ต้องการให้ใครหนีไป แต่พวกเขากำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างผ่านเงาและจักรยานสีแดงคันนั้น